สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเครื่องเขียนแบบบ้านๆกันค่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะ จะบอกว่าเป็นอุปกรณ์การเขียนทั้งหมดเลยนะ ใครที่ชอบการเขียนชอบตัวอักษรนะคะ ตามมาดูได้เลยนะคะ นี่ก่อนอื่นเลยสมุดค่ะ อันนี้จะเป็นสมุดของมูจินะคะ ก็เล่มละตอนแรกเราคิดว่าแพงมากนะ แต่จริงๆมันเล่มละประมาณสามสิบกว่าบาทเอง นี่ค่ะ มันจะมีเส้นมีตารางด้วย อ่ะ ลองดูใกล้ๆ นี่ เราเนื้อมันจะเนียนสวยมากเลย คือแบบเวลาเขียนกับปากกาเนี่ย คือขนาดปากกาที่ว่าซึมๆนะ หรือปากกาที่แบบใช้กับอันอื่นนะ คือสมุดมูจิมันจะเป็นอันนึงที่มันรองรับได้ดีมากเลย มันแทบจะแบบไม่ซึมเลยนะ อันนี้สมุดก็จะเป็นปากกาเริ่มจากปากกาหัวใหญ่ก่อนละกัน
ต่อไป
ปากกาหัวใหญ่นะ เราจะมีอยู่ สามแบบที่ราคาแตกต่างกันมากเลย ราวฟ้ากับเหวนะคะ อันแรกเลยมาดูถูกสุดเลย ถูกสุดก็คือจะเป็นยี่ห้อ ไอ ซี โอ ยี่ห้อนี้เป็นไม่ค่อยเคยได้ยินเหมือนกันนะ ซื้อที่ตอนนั้นซื้อที่สยามมาร์เก็ตติ้งที่เซ็นทรัลเวิลด์ ราคาถูกมาก ซื้อมาเพราะว่าถูกเนี่ยแหละ สิบแปด บาทเอง แต่หัวมันแบบอ่อนนุ่มมากเลย คือมันก็แอบเขียนยากนิดนึง หัวมันเป็นแบบนี้ นี่ สิบแปด บาท อันนี้ สิบแปด บาท ก็มีหลายสีเหมือนกันนะ เราก็จะมีสีนี้ สีเขียว แล้วก็สี สีเทา สีเทาสวยนะ ตอนนั้นซื้อมาเพราะเหตุผลสองอย่าง คือมันถูก แล้วก็สีเทาก็เอาไว้ใส่เงาได้ สวยงามมาก ก็นี่ก็เป็น เอ่อ ด้ามที่ถูกสุดของหัวใหญ่เลยนะ ที่เรามี ต่อมาก็ถูกรองลงมา นี่ก็คุณภาพดีจากญี่ปุ่น ถ้าเขียนบน เอ่อ กระดาษสีดำก็จะสวยมากเลย เพราะสีมันออกเมทัลลิก ยี่ห้อ คุเร เอ่อ ยี่ห้อเป็นภาษาญี่ปุ่นอะ ยี่ห้อแบบว่า อ่าน อ่านยากนิดนึง แต่หน้าตามันประมาณนี้ ประมาณนี้ คุเรตาเกะ ประมาณนี้ เค ยู อืม ประมาณนี้ คุเรตาเกะ ก็สีเมทัลลิกสวยมาก หัวมันก็จะค่อนข้างแข็งหน่อย ไม่แข็งมาก ก็ ก็อ่อน ไม่ ไม่อ่อนนุ่มมาก ไม่แข็งมาก โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบปากกายอดฮิตเลย ที่เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จัก แต่ราคาก็แรงมากจ้า ราคา เก้า สิบห้า บาท เก้าสิบห้า บาทเชียวนะ Tombow นี้แบบตัดใจซื้อมาก ซื้อมาอยู่สองสี ซื้อไปซื้อมาจะซื้อสีเหมือนกันทำไมก็ไม่รู้สี สีม่วงกับสีชมพู แต่ว่าเราแบบชอบแบบสีพาสเทลอ่ะ มันก็ก็สวยดีก็ไม่เป็นไรซื้อมาเล่นๆ แล้วก็มาลองเขียน แต่ข้อดีมันก็จะมีทั้งหัวใหญ่แล้วก็หัวเล็ก หัวเล็กก็แบบเป็นเหมือนเมจิกธรรมดาเลย นี่เหมือนเมจิกธรรมดา นี่เมจิกธรรมดาธรรมดา แล้วก็ส่วนหัวใหญ่ หัวใหญ่ก็จะเป็น brush pen เหมือนพู่กัน นี่หัวใหญ่จะเป็นประมาณนี้ ก็อาจจะแบบเขียนยากนิดนึง แต่ไม่อ่อนนุ่มมาก ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบ Tombow กับอันนี้เนี่ย ไอ้สิบแปดบาทนี้มันจะอ่อนนุ่มหน่อย มันจะบังคับมือลำบากนิดนึง Tombow ถ้าใคร เอ่อ ซื้อมาก็ลอง ลองเขียนได้ ก็จะเป็นแบบหัวใหญ่ นี่ อันนี้หัวใหญ่ หัวใหญ่จบไปละที่เรามี แล้วก็หัวเล็ก หัวเล็กสองแบบที่จะแนะนำมากๆเลย ก็คือมันเป็นยี่ห้อยอดฮิตทั้งสองอย่างนะ แต่ว่ามันจะอยู่ที่ความหายากหาง่ายในการที่จะซื้อ ถ้าเกิดว่า เอ่อ หาง่ายหน่อย อันเนี้ย ก็คือเป็น Pentel Touch มันก็จะเจอในพวก บี ทู เอส อะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกัน ก็เคยเห็นนะ แต่ว่ามีอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ เอ่อ Tombow เหมือนกัน แต่เป็นตระกูลหัวเล็ก Tombow ตระกูลหัวเล็กก็คือ ฟูเดโนสึเกะ อันเนี้ย ก็จะมีอยู่ในร้านใหญ่ๆ รู้สึกว่าจะเป็นร้านสยามมาร์เก็ตติ้งที่เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็เป็น อืม พวกร้านใหญ่ๆ บางร้านก็ขายเป็นแพ็คอะ บางร้านก็ขายเดี่ยว รู้สึกว่าอันนี้เราก็จะซื้อมา เอ่อ มันก็จะมีอันที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นด้วย ถ้าจากญี่ปุ่นก็ แต่ราคาก็ไม่ได้หนีจากเมืองไทยมากนะ เพราะว่าราคาก็พอๆกันเลย อันเนี้ย แต่จะบอกว่า เออ ถ้า ถ้าเทียบความชอบก็ อันเนี้ย เอ่อ Tombow รุ่นเนี้ย หัวจะแข็งกว่า ก็ ก็ชอบมากเลยแบบว่า เพราะว่ามันก็จะค่อนข้างเขียนง่าย แล้วก็เหมาะกับมือใหม่ที่ถ้า ถ้าเกิดว่าต้องการทดลองแบบพวกปากกาพู่กันก็แนะนำอันนี้ Tombow ที่เป็น เอ่อ รุ่น ฟูเดโนสุเกะ อาจจะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ถูกนะ แต่ก็ประมาณนี้ ส่วนยอดฮิตทั่วๆไปที่เขาใช้กันก็จะเป็น Pentel Touch Pentel Touch อ้อลืมเปิด เปิดหัวให้ดู Tombow ก็จะนี่หัวแบบนี้ ส่วน Pentel Touch Pentel Touch ก็จะอ่อนนุ่มกว่า Tombow นิดนึงในความรู้สึกเรานะ แล้วก็ เอ่อ ก็จะควบคุมง่าย เหมาะกับมือใหม่ในการฝึกเขียน ถ้าชอบเขียนตัวอักษรแบบขึ้นเบาลงหนัก ตัวเขียนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ก็เริ่มต้นอะแนะนำพวกนี้ก่อน ก็จะง่ายกว่าอันที่มันเป็นอันใหญ่ๆ อ้อ เราเจอสีชมพูอีกอันหนึ่ง จะง่ายกว่าที่มันเป็นอันใหญ่ๆ อันนี้มันแบบอาจจะยากนิดนึง โอเค แล้วก็ แต่ถ้าเริ่มต้นสุดๆจริงๆ เบสิกสุดๆจริงๆ ก็อันนี้เลย คู่นี้แนะนำมาก ดินสอกับยางลบ ดินสอกับยางลบเนี่ย คือตัวฝึกที่ดีเลยนะ ในการฝึกเขียนตัวเขียน แล้วก็ทำขึ้นเบาลงหนักได้ด้วย โดยเฉพาะต้องนี่ดินสอนี้แหลมไปนะ ต้องดินสอแบบทู่ๆเลย แล้วก็ อ๋อ อ่ะ ไหนๆก็รีวิวเครื่องเขียนรีวิวปากกาแล้ว ก็รีวิวปากกาอื่นๆไปด้วยต่อเลยแล้วกัน ก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนปากกาเอาไว้เขียนแทบจะสารพัดประโยชน์เลย แล้วก็ติดทน เอ่อ จะเป็นหัวเมจิกธรรมดา อันนี้เราไว้เขียนพวกขวดน้ำขวดพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบติดทนมาก อืม แล้วก็อันนี้ก็หลายๆคนน่าจะรู้จักใช้กันอยู่แล้ว เออ เราจะชอบเรียกมันว่าปากกาตาเป็ด ก็อันเนี้ย แบบหัวเล็ก ก็เขียนธรรมดาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหัวก็จะแข็งๆหน่อย ก็อย่ากดเยอะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้นี่ก็จะเป็น เอ่อ หัวธรรมดาเหมือนกัน จริงๆหัวอันเนี้ยมันออกบรัชนิดนึงนะ คือแบบเหมือนออกเป็นแบบพู่กันนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้แบบพู่กันมากขนาดนั้น ก็ถ้าอยากลองก็พอลองได้ อาจจะพอทำขึ้นเบาลงหนักได้บ้างนิดหน่อย แล้วราคาถูกมากด้วย สิบกว่าบาท โอ้ ลืมบอกราคาอีกแล้ว อันเนี้ย Pentel Touch เนี่ย ถ้าจะราคาปกติประมาณสัก เอ่อ ห้าสิบกว่าบาท ห้าสิบนิดๆ หรือว่าถึง ห้าสิบแปด บาทเลย ก็ ห้าสิบ กว่าบาท แล้วก็อันนี้ราคาพอๆกัน แต่ว่าที่เมืองไทยอาจจะแพงหน่อย ถ้าจำไม่ผิดอะก็รู้สึกว่าแพงกว่าตัวเนี้ย ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ได้เลย แต่ไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้ราคามันเปลี่ยนหรือยัง อาจจะลองเช็คราคาดูอีกทีนึง แต่ถ้าแนะนำแบบว่าหาง่ายสุดก็แนะนำอันนี้ พวก Pentel Touch เนี่ย บี ทู เอส อะมีแน่นอน แล้วก็พวก คือต้องร้านเครื่องเขียนใหญ่หน่อยนะ แต่แบบว่ามันไม่ถึงกับขนาดหายากเหมือนแบบ Tombow รุ่นนี้ เราจำได้เลยตอนแบบไปเดินหา โอ้โห แบบพยายามหา เคยหาในเน็ต โอ้โห แบบหายากมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็จะค่อนข้างง่ายขึ้นอะ ก็ค่อยๆลองหาดู โอเค แล้วก็นี่จะเป็นดินสอกดจากญี่ปุ่น อันเนี้ยแบบน่ารัก แล้วก็แบบ คือมันตรงที่กดอ่ะ มันจะเหมือนแบบถนอมไส้ดินสอด้วย คือ เออแล้วก็นี่ลายแบบน่ารักมากจากญี่ปุ่น แล้วก็ เอ่อ รีวิวแถมนิดนึง จะเป็น ปากกาหมึกซึม ปากกาหมึกซึมอันนี้ก็จะเหมาะกับคนเขียนหัวขึ้นเบาลงหนัก ก็ เอ่อ มันก็จะใช้แบบใช้แบบสูบหมึกอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แต่ว่าถ้าเริ่มใหม่ก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันอุปกรณ์มันแพง คือปากกาเนี่ยก็พันกว่า สองพัน แล้วก็หมึกอีกขวดละแบบสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาแบบดินสอไม้กับ ยางลบก่อนดีกว่า จะได้ไม่หมดกำลังใจในการฝึกเขียน อ่า แล้วก็เซตต่อมาจะเป็นเซตแบบ เขียนแบบสไตล์ผู้ดีในหนังนิดนึงนะคะ จะเป็นแบบว่า อารมณ์แบบว่าเขียน นี่ เอ่อ เหมือนเขียนอักษรโบราณอะไรเงี้ย คือจะ แบบอักษรในสมัยเก่าอะ แต่ว่าแบบเหมือนแบบคลาสสิกคลาสสิกนิดนึง แต่เราชอบสีแบบเพนเทล ก็ด้ามนี้ก็เขาก็จะออกแบบมาแบบเป็นสีแบบ modern หน่อย นี่ แล้วก็เป็นแบบเหมือน บางคนก็จะเรียกปากกาคอแร้ง ปากกา อ๋อ dip pen dip pen ภาษาในวงการเขาจะ dip pen ก็อันเนี้ย เออ มันก็จะบางทีก็จะแพงที่ด้าม อันนี้ก็ ด้ามก็ประมาณสองร้อยได้ ถ้าจำไม่ผิด หัวปากกาก็ห้าสิบหกสิบ จริงๆก็มีเซตเริ่มต้นก็ปากกากับอันเนี้ยก็ประมาณสองร้อยอ่ะ แล้วก็หมึกที่อยากจะแนะนำมากเลย คือแนะนำเพราะมันราคาถูก ก็หมึกซื้อจากไดโซะเขาจะเรียกกันว่าหมึกส้ม เขาจะเรียกกันว่าหมึกส้ม แล้วก็เป็นหมึกที่แบบหกสิบบาทนี่ใช้ตั้งนานเลยยังใช้ไม่หมด แต่มันก็เลอะง่ายนะ คือ ข้อเสียมันก็คือแบบเนี้ย ถ้าแบบเป็นด้ามปากกาสีอ่อนอ่ะ มันก็ ก็จะเลอะ แล้วบางทีมันก็จะ ล้างไม่ค่อยออก แต่มันก็มีน้ำยาไว้เช็ดแหละ แต่ถ้าเกิดให้เลือกเริ่มฝึกใหม่ๆ อาจจะเลือกแบบอันนี้ก็อาจจะสีเข้มหน่อยก็ได้ เพราะว่าเลอะแล้วมันจะได้ไม่เสียดาย จะได้ฝึกเขียนบ่อยๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นปากกา dip pen กับหมึกส้ม อ่ะ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วเรารีวิวเครื่องเขียนรีวิวปากกาขาดไม่ได้เลยก็คืออุปกรณ์ใส่ เรามีอยู่สองอย่างที่เราชอบมาก นี่ จะเป็นกล่องชานมไต้หวัน ไม่ได้ขายชานมนะ แต่ว่าได้มาจาก คนที่เขาไปไต้หวันมาใช่ไหม แล้วก็พอกินชานมหมดแล้ว คือขวดมันน่ารักอะ่ะ ก็ เดี๋ยวนี้ในเมืองไทยมันก็จะมีขวดประมาณอย่างนี้นะ ของแบบชาบราวน์ชาอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาใส่ได้ แล้วมันใส่ปากกาได้แบบ ได้แบบ พอดีพอดีเลย ก็ใส่ปากกาได้ แล้วก็อีกอันนึง ถ้าแบบว่าไม่อยากหาอะไรอย่างนั้น หรืออยากดูดีไฮโซหน่อยก็นี่ของมูจิ เป็นจริงๆมันเหมือนมันเป็นที่ใส่แว่นของกระจุกกระจิก แต่เราว่าแบบมันน่ารักดี ก็เอามาใส่ปากกาได้ แล้วก็มันสามารถอย่างนี้ได้ด้วยนะ แบบมันใช้งานได้หลากหลายมาก คือแบบเก็บ เก็บ เอ่อ ตรง กล่องตรงตรงฝาปิดอะให้มันไม่หายไปไหน ก็จะประมาณนี้ โอเค ก็อันนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท ก็ เออ สะดวกดีพกพาง่าย โอเค ก็ประมาณนี้ก็วันนี้ Midori five Studio ก็ไปก่อนนะคะ แล้วก็มาพบกันกับรีวิวหน้าใหม่ บ๊ายบาย อ้อลืมบอก ถ้าเกิดอยากฝึกเขียนนะ ก็ไปตามคลิปเก่าๆของเราได้ จะมีวิธีการฝึกเขียนทั้งใน iPad แล้วก็ด้วยการใช้ดินสอธรรมดาเลย นี่ ก็เขียนได้ บ๊ายบาย คราวนี้ไปจริงละ บ๊ายบาย